เมื่อวานนี้นะครับเราพาทุกคนไปอยู่กับ Toyota Hilux Revo GR Sport นะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนมาอยู่กับ Toyota Fortuner GR Sport เหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อ Hilux Revo มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็น GR Sport ชุดแต่งใหม่เนี่ยนะครับ Fortuner ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับมาดูการเปลี่ยนแปลงกันว่ามีอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับชุดแต่งสีดำมันนะครับ ถูกติดตั้งตามตำแหน่งต่างๆเท่าที่จะติดตั้งได้แล้วล่ะคือกาบใต้กระจังหน้ากรอบโคมไฟชุดแต่งด้านใต้รวมถึง กาดกันชนด้านล่างทั้งหมดเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นสีดำมันหมดแล้วแล้วก็จะมีโลโก้ GR Sport นะครับติดตั้งมาให้อย่างสวยงามตรงที่ตำแหน่งของมุมซ้ายนะครับของตัวรถนะครับแล้วก็ที่เห็นชัดเจนก็คือตัวของกรอบโคมไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมเซ็นเซอร์นะจะถูกฝังอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยมีความสวยงามมากขึ้นจะมีการเพิ่มชิ้นของชุดแต่งเนี่ยเพิ่มเข้ามาในส่วนของปลายกันชนด้านล่างนะครับล้อลอยเนี่ยจะเป็นล้อลอยขนาด 20 นิ้วนะครับ พร้อมยาง 265 50 20 นะครับ และก็ยังมาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับ พร้อมโลโก้ GR ที่ติดตั้งไว้อย่างสวยงามด้านในนะ ถ้าใครสังเกตดีๆ จะเห็นว่าตัวซุ้มล้อก็มีการเปลี่ยนไปนะครับ คือตัวซุ้มล้อเนี่ยแม้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ว่าตัวพื้นผิววัสดุสัมผัสที่จับเนี่ยจะเป็นคนละแบบกัน คือมันจะด้านกว่านะครับ มันจะด้านกว่าเอาไว้ใช้แบบเพื่อการงานลุยอะไรน่าจะดีกว่า Fortuner เองเนี่ยนะครับ พอเป็น GR Sport เนี่ย อาจจะเปลี่ยนแปลงไม่มากเท่ากับตัวที่เป็น Hilux เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีการให้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาค่อนข้างจะครบครันอยู่แล้วนะครับกระจกมองข้างเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีดำมันเนอะพร้อมกับมีกล้อง 360 องศาติดตั้งมาให้ สีของตัวถังที่เป็น two-tone เนี่ยเป็นสีเดิมของ Legender อยู่แล้วนะครับแดงสลับดำเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าจริงๆเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะสำหรับภายนอกของตัวรถคันนี้เลยก็ว่าอย่างนี้ก็คงจะถูกนะครับ ตัว rack หลังคาที่ติดตั้งมาให้พร้อมกับบันไดเนี่ยก็จะเป็นชุดเดิมที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับด้านท้ายของตัวรถเนี่ยก็จะมาพร้อมอย่างที่ผมบอกครับมันจะมีการเติมไอ้จุดที่เป็นสีดำมันตามกรอบต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะสำหรับรถตัวนี้นะครับมาพร้อมสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกขนาดใหญ่เนอะแล้วก็โลโก้ GR Sport ติดตั้งมาให้นะครับซึ่งถ้าใครสังเกตดูดีๆเมื่อกี้ตอนผ่านมาจะเห็นว่าตรงประตูหน้าของ Fortuner เนี่ยนะครับจะไม่มีโลโก้ GR Sport นะไม่เหมือนเจ้าตัว Hilux ที่มีติดตั้งมาให้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยผมถามทางทีมงานมาเขาบอกมันเป็นเหตุผลเรื่องของการ set up รถบางอย่างเนี่ยซึ่งทำให้ไม่สามารถจะติดตั้งโลโก้ตัวเนี้ยที่ประตูซ้ายขวาได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ไปนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะมาพร้อม diffuser ที่เป็นสีดำมันนะแล้วก็ซ่อนยางอะไหล่ไว้ข้างล่างนะครับประตูเนี่ยก็จะมาพร้อมประตูแบบเปิดแบบไฟฟ้าได้ด้วยเปิดมาก็จะเจอ แถว 3 ที่พับไม่เรียบเนี่ยนะครับซึ่งเบาะแถว3เนี่ยครับก็เป็นจุดที่ทุกคนแซวโตโยต้าบ่อยๆว่ามันก็จะพับไม่เรียบเนี่ยไปจนถึงรุ่นปรับโฉมนะครับซึ่งก็รอไปอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะภายในห้องโดยสารนี่นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะเดียวกับ Hilux Revo นะครับคือได้เบาะตัวใหม่มานะครับเป็นเบาะที่มีปีกรับน้ำหนักดีๆแล้วก็จะเป็นเบาะแบบเจาะรูนะครับระบายอากาศระบายความร้อนได้แล้วก็จะมาพร้อมหมอนรองศีรษะที่ปักโลโก้ GR เนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะใน Fortuner นะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอื่นๆภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะมีในเรื่องของโลโก้ GR เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาหลายจุดนะไม่ว่าจะเป็นพรมนะครับซึ่งติดตั้งมาให้เรียบร้อยตรงปุ่ม Push Start แล้วก็ด้านใต้ของพวงมาลัยนะครับซึ่งพวงมาลัยเนี่ยก็ออกแบบมาเป็นตัว smoke chrome เหมือนกันเป็นวัสดุหนังแบบเดียวกันกับที่เราเห็นใน Hilux Revo ตัวเมื่อวานนี้เลยแล้วก็มีโลโก้ GR Sport ที่หน้าจอดิจิตอลเล็กๆเนี่ยมาให้ด้วยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานอื่นในตัวรถเนี่ยก็เหมือนยกมาจาก Fortuner Legender ตัวเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wireless Charger หรือหน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อ Apple CarPlay ต่างๆ นานา ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยในเรื่องของการ setup นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงโช้คอัพ มีการเปลี่ยนแปลงสปริงของรถนะครับ แล้วก็ใช้โช้คอัพแบบ monotube เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้ารุ่นท็อป Fortuner GR Sport คันนี้นะครับ มีการเพิ่มระบบต่างๆมามากมายนะครับ ไม่ว่าเป็น Blind Spot นะครับ ระบบเตือนรถในจุดอับนะครับ หรือระบบเตือนเมื่อถอยหลังนะครับ Blind Cross Traffic Alert นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความพร้อมในการใช้งานมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้ยังมาพร้อมเครื่องเสียง JBL ชุดใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นจุดขายที่ยังมากกว่า Hilux Revo GR Sport อยู่นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่า GR Sport อาจจะแพงไป ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ราคานะ เดี๋ยวรอประกาศราคาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาราคามาใส่ให้นะครับ มาลองดูได้ว่าถ้าเกิดคุณซื้อ Toyota รุ่นมาตรฐานวันนี้นะครับ ซื้อ Fortuner รุ่นมาตรฐานวันนี้เนี่ย คุณจะได้รับชุดแต่ง Modellista ไปฟรีๆเลยนะครับ ชุดแต่ง Modellista ที่แถมมานะครับก็จะประกอบไปด้วยล้ออลลอยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของชุด body part หน้าหลังนะครับและโลโก้ต่างๆ นานาของ Modellista เนี่ยซึ่งติดตั้งอยู่รอบคันรถนะครับอันนี้เนี่ยไปลองดูกันได้นะครับถ้าไม่ชอบหรืออยากได้รถแบบมาตรฐานจริงก็ผมคิดว่าน่าจะเจรจาต่อรองมาเป็นส่วนลดได้นะครับอันนี้ลองไปติดต่อกับ dealer ดูนะครับติดตั้งได้นะครับในทุกรุ่นที่เป็นมาตรฐาน Toyota Fortuner ได้เลยนะครับตัวชุดแต่งเองเนี่ยถามผมจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตดูมีความพลิ้วไหวมากขึ้นพรีเมียมมากขึ้นแหละนะครับแต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบหรือคิดว่าไปหาลายล้อแม็กอื่นๆที่ตัวเองชอบมาลงเลยเนี่ยน่าจะสวยงามกว่าก็แล้วแต่การตัดสินใจเลยครับถ้าคุณไปซื้อ Toyota Fortuner ที่ศูนย์บริการ Toyota ทั่วประเทศวันนี้นะครับคุณก็จะมี GR Sport ให้เป็นตัวเลือกเพิ่มขึ้นแล้วคุณก็จะมีในส่วนของชุดแต่งตัวเนี้ยมาเป็นออปชันได้อีกอย่างหนึ่งนะครับเลือกเอาเองเลยแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ถ้าถามผมนะครับวันที่คุณจะตัดสินใจไปซื้อ Fortuner เนี่ยแล้วคุณมี GR Sport ตัวนี้นะครับจอดให้โชว์อยู่ด้วยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่หน้าตานะเพิ่มอุปกรณ์มากขึ้นแล้วก็มีในเรื่องของการ set up ช่วงล่างแบบใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาซึ่งน่าจะทำให้ตัวรถเนี่ยขับได้ดีขึ้นขับได้สนุกขึ้นอันนี้ยังไม่ได้ลองไว้เดี๋ยวลองแล้วจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ทำให้ตัวรถเนี่ยน่าใช้ขึ้นแน่นอนในความเป็น Top of the Top นะครับราคาท็อปแน่นอนแล้วก็ตัวฟังก์ชันต่างๆก็ถือว่าท็อปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวลองดูครับถ้ามีเวลาว่างเราก็จะเอามาลองขับกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับฝากติดตามพวกเรานะครับไม่ว่าเป็น autofun.co.th นะครับโซเชียลมีเดียของเราไม่ว่าเป็น YouTube Channel Facebook Fanpage นะครับรวมถึงช่องทางอื่นๆที่จะตามมาในอนาคตนะครับมีอะไรที่อยากรู้อยากสอบถามเพิ่มเติมกับรถคันนี้เนี่ยทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ